สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวพามาดูนะคะ แกง ต้มสับปะรดของชาวระยองนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดกระเทียมพริกไทยก่อนนะคะ นี่นะคะ ผัดกระเทียมพริกไทยให้หอมขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวก็จะใส่หมูลงไปนะคะ นี่ค่ะต้องเคี่ยวนะคะเคี่ยวกระเทียมพริกไทยให้เขาได้กลิ่นหอมโชยขึ้นมานะคะ พอกระเทียมเขาหอมแล้วเราก็หรี่ไฟขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ โอ้หมูเนื้อแดงมากค่ะน่ากินมาก หมูติดมันหน่อยๆนะคะ
สาว ของน้ำเทน้ำอะไร น้ำข้างล่าง
นี่นะคะ
ไม่เป็นไรแล้วไม่ต้อง น้ำในถังอ่ะ
เราก็จะผัดหมูนะคะผัดหมูเข้าไปในกับกระเทียมพริกไทยนะคะ เราก็จะใส่ไฟแรงลง ไปเลยนะคะผัดไฟแรงเลยนะคะ นะคะ ก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้ ทาง นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินน่าทานหมูน่ากินมากค่ะ เนื้อแดงๆนะคะ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ผัดหมูให้เข้ากันนะคะ พอผัดหมูให้เข้าเราก็จะใส่สับปะรดลงไปเลยนะคะ สับปะรดเราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ โอ้โหเนื้อหมูแดงมากเลยนะ กับข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อนๆนะ หมูจะเยอะนะสับปะรดน้อย <laughs> ค่ะ นี่ก็เป็นการทำต้ม สับปะรดอีกอย่างหนึ่งนะคะ สีสันสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราก็รอเนาะ รอให้สับปะรดเขาได้ที่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเคี่ยวสับปะรดนะคะ เคี่ยวให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็จะรอให้เขาเดือดนะ รอให้เขาเดือดสักพักแล้วก็จะปรุงกันนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างเนาะ ส่วนนี่เราก็จะปรุงไปนะคะ ใส่ชูรสไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ กะเอานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วซอสฝาเขียวนะคะ นี่ก็เป็นต้มสับปะรดนะคะ ใส่หมูนะคะ ของชาวระยองนะคะ ทานเลยนะคะ นี่ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอม หอม หอมกลิ่นสับปะรดขึ้นมา ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ กะเอานะคะ น้ำปลานะคะ อันนี้ทำเยอะนะคะ ก็เลยต้องกะเอานะคะ นี่เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ และเราก็จะเคี่ยวจนสับปะรดเปื่อยใช่ไหม เคี่ยวจนสับปะรดเปื่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป นี่นะคะ โอ้โห ดูนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากค่ะ
ยังไง เดี๋ยวรอเคี่ยวหัว
ส่วนสับปะรดเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ กะเอานะคะเพื่อนๆ มันรสชาติเขาก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวจนสับปะรดเปื่อยนะคะเพื่อนๆ จนหมูนะคะ หมูก็เปื่อยนะคะ นี่นะคะ
แหม
ออกมาหิวเลย
ได้อยู่นะ
กินแล้วไปแล้ว
นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งโลนะคะ
ถุงนี้ไม่ได้ครึ่งนะคะ ถุงนี้ 1 โลนะคะ
ใส่หมดเลยเหรอ 1 โลนะคะ โอ้
เพราะของมันเยอะ
ใส่น้ำตาลปี๊บ 1 โลนะคะ
ยังผสมน้ำตาลทรายอีกนะคะ ซื้อมาแล้วแม่ น้ำตาลปี๊บ ซื้อมา 2 โลเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แม่ครัวกำลังใส่นะคะ รสชาติของเขาก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ นี่นะคะ
สีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะ
สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะ รอให้เขาเดือดแล้วเราจะมาดูสีสันของต้มสับปะรดนะคะ จะน่ากินขนาดไหนนะคะ ชิมแล้วนะคะ <laughs> แม่ครัวหันหน้าหนีด้วย <laughs> แล้วก็จะเคี่ยวอย่างนี้ไปจนสับปะรดเปื่อยนะคะเพื่อนๆ
อร่อย
อร่อย แม่ครัวบอกอร่อยนะคะ หวานชื่นใจว่าซั่นนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ชิมสองคนเลยนะคะ
กลัวจะไม่หวานนะ
เห็นไหม พยักหน้าแล้วถือว่าอร่อยนะคะเพื่อนๆ ผ่านนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวพาแซ่บ ชาแนลด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้สาวลาวเองก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปไหนก็ไปเถอะ
น่าทาน น่าทานมากค่ะ